เลาะ ตื่นแต่เช้าตั้งแต่ตีห้า ตีตีสี่ตีห้า มันสิพา ชมบรรยากาศวิวรอบๆ อ่าโรงแรม บ่ไปไกล แล้วมันสิหลง แต่ว่าก็บ่หลงหรอกเพราะว่ามี จี พี เอส ไปศูนย์หลายค่อยมาไต้หวันยามใดพายุเข้ามื้อนั้นโลด ว่าง่ายหลาย อันนี้ก็สิเป็นคลองน้ำ อันนี้ก็สิเป็นโรงแรม เฮ้ยปลาก็ยังหลายคือเก่า มาเบิ่งคลองหม้องเก่า มีแต่ปลานิลอ้อยต้อย มีแต่ตัวบักใหญ่ แม่นเบิดเด้อพี่น้อง แล้วข้อยสิซูมให้เบิ่งเด้อ พี่น้องเบิ่งเห็นบ่เงาหยัง มีแต่ปลานิลอ้อยต้อยเดะ แต่ว่าเขาเจ้าหั้นบ่กินเขาเจ้าว่ามันสกปรก ปลาในคลองพู้นน่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆ อาญะอยู่ เพราะมันเป็นน้ำคลองไหลลงมานะครับ แม่นอาญะเบิด เต็มอากลากครับพี่น้อง ออนซอนหลายคันแม่นบ้านเรานี่ คันแม่นว่ายไปฮอดภาคอีสานได้นี่เบิด มันบ่ยัง มีแต่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง เฮ้ย ออนซอนหลายแม่นเบิดเต็มทีบอยู่น้ำบ่ทันได้เพียงหัวเข่าได้ซ้ำมัน พอลอยได้นี่ก็อยู่ได้เด้อเดี๋ยวนี้โอ้ยแต่มันกินหยัง เห็นมาเบิ่งทางนี้เบิ่งดูมันมีบ่ รู้สึกว่าอาญะคือกันบ่นี่ ตอนนี้ก็อาญะคือกันครับพี่น้อง มันเป็นน้ำเสียไหลลงนะครับ มีแต่ปลาอ้อยต้อย ไปมายามใดฝนก็ตกโลด นั่นฝนมาอีกแล้ว พอสิได้แล่นเข้าโรงแรมอีกแล้วโอ้ย ตื่นแต่เช้าตื่นเต้นหลาย มาไต้หวัน นอนบ่ค่อยหลับครับพี่น้องนอนตอนสี่ชั่วโมงตื่น นอนเร็วนอนตอนห้าทุ่ม นอนตอนห้าทุ่มตื่นตีสี่ว่านอนบ่หลับบัดทีนี้ เลยมาหาย่างเลาะเล่น เบิ่งบรรยากาศ มื้อใดก็มื้อนั้นดอก คันก้องวายุมา พายุเข้าโลด จักว่าเป็นหยัง มาไต้หวันนี่ เอ้า จั่งใดก็ พู้นล่ะบ่ายสองบ่ายสามครับคอนเสิร์ตก้องวายุผู้ชินจังผู้ยังรับรับคนกากๆอยู่เลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าโรงแรมนะครับ ไปแล้วไปหา อาบน้ำอาบน้ำก่อนครับมาย่างเล่นออกกำลังกายนิดนึงครับ
รถหนึ่งคัน ฉันกับเธอขับรถดีๆนะลูกขอบคุณค่ะ จะขับรถ ให้ระวังที่สุดนะฮะ ปลารถไม่อีเพิ่นน่ะสิ บออีปอกเสีย
ขอดูรถสิ
มันเปิดบ่ได้ดอก เริ่มหนาวแล้วเนาะจ้ะใช่ค่ะ สวัสดีทุกคนเป็นกำลังใจให้แกมน่ารักมากขอบคุณค่ะ
อยู่ในนี่ละว่าเห็นติ
บัวบ่ได้เบิงเอามันคือสิดับรถไว้
จะซื้อเป็น
ไอ้อีเถ่ามึงคือสิดับรถมึงหนาวติ มึงคือหายใจออก <laughs> มึงเบิงอันนี้อีกแล้วติ
สูเอาข่าวคนได้สวนอ๋อ
ถามยัง
นี่ใครเขามาบนนี่ฟาน
ฟรัง นี้เดี๋ยวมันก็เศร้าเป็นแล้วมันแจงแล้ว
มันมาเศร้าหันมองหมอเกมตาดิเดี๋ยวแต่ละมันล็อกกับแต่ละมันดู
นี่เขาเปิดแล้วน้ำมันนะมึงไปเติมแม่ ไปไปเติม สวยเชิด หวายหมอก ทุกคนหมอกก็คือฉ่ำมากนี่
พี่อาถามเขาดู
เออถามมาตั้งแล้ว
พี่คะ อ่ะเคยเป็นก่อนฝ้ามันขึ้นจากข้างนอกอ่ะเราต้องแก้ยังไงเนี่ยนี่เมื่อนี่
เออใครมีความรู้ช่วยบอก
มันไม่ได้ขึ้นจากข้างในนี้มันขึ้นจากข้างนอก
บอกกี้หน่อยนะฮะนี่มัน มันเป็นฝ้าข้างนอกกระจกนี้เราต้องแก้ยังไงฮะ
เราต้องเปิดแอร์เท่าไหร่หรือว่าอะไรยังไง
เราต้องเปิดอะไรฮะ ต้องเปิด
ปิดประตู
เราต้องเปิด
ออก ออกเดินทางอ่ะ
เราต้องเปิดอะไรไล่
อืม เงินเข้ามาขึ้น
เพิ่นมาท่านเนียนนะนะ เอามาทาเขาตี
นี่อะไรสู เสร็จวันนั้นซื้อ
สวยเชิด แม่แม่ค่ะ
อืมคนมอง
ขอเอาความรู้นะคะว่า ฝ้าขึ้นกระจกข้างนอกนี้เราต้อง เปิดอะไรไล่ฝ้าออกคะ นี่ มือใหม่หัดขับนะคะ ตอนนี้ นี่มันขึ้นมาอีกแล้วนี่ทุกคน
ถ้าต้องไปอันนั้นอันยังเสร็จ
เราต้องเออ เราต้องกดอะไรคะ ตอนนี้คอมเมนต์ยังไม่ขึ้นนะคะ หรือเขายังไม่ให้เราเติมหรอคะ
ไม่ต้องมาชีพฟังหมด
เลี้ยวซ้าย
โอเคอาจารย์จ้าจ้า สีเดียวอยู่เติมน้ำขออนุญาตเติมน้ำมันก่อนเด้อ
อัน อียี่สิบวิสัย
คุณ โอ้โอ้ โอ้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 
ว่าอีสิบวิสัย
โอ้ย
อียี่สิบวิสัย
นั่นเดอียี่สิบนั่น
อีอาร์มกูก็จอดแล้วเป็น
โอ้ขออภัย
ไกลมาก
อยู่ในระหว่างดำเนินการแก้ไข เริ่มได้ไป
เติมได้ไหมครับ เอา พันหนึ่งครับอียี่สิบ ครับ
เปิดแม่ เปิดดาก
มันเปิดยังไง
<laughs> โอ้ย
เปิดไป
เปิดแล้ว มาถามมันมาถามฉันไหมมันเปิดยังไง โอ้ย
เก้าห้าไอหนึ่งมันเหมือนมอไซค์
สวยเชิด
เอาบอกใครเนี่ย
YouTube เลยค่ะวาสันเพิ่นว่า
ถ้าเปิดแล้วมันไม่หายมันเลยมัน
มันกับบ่เศร้าคือเก่าเนี่ย มีตัวอะไรไล่ฝ้าดิ
มันไหลข้างในอ่ะมันไหลได้อยู่แต่ว่าข้างนอกคือบ่ได้เลยครับ
เปิดกระจก เปิดกระจกข้าง ข้างหมอกจะหายเออเปิดกระจกข้างหมอกจะหาย
รอครับ
ตอนขี่ไปใช่ไหมคะ ขับขี่ปลอดภัยนะฮะ
มันยังอยากไปต่อเพราะมันยังไม่ง่วง
เดี๋ยวจะลองเอา ลองทำตามพี่กอบแก็บดูนะฮะ
กูถามเซลล์แล้วถามหันศูนย์ มันตื่นเร็วมั้ง
ทำไปเขาตื่นไป โอ้ย มัน เต็ม
สแกนนะฮะ
สแกนนะคะพี่
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
บิสมัครไม่ของกูมันเบอร์เก้า
ตูนกดสแกนพันหนึ่งให้หน่อยไม่มี
ไปดีผมก่อนคุณ สนุกสนุกสนุก
โสดสองนะคะพี่จีบได้
อืม
แอบ อาไปเลย เดี๋ยวมันแจกแล้วมันก็สิหายเองมันสว่างแล้ว ยังมีแฟนอ่ะ ยังมีแฟนเป็นเด็กปั๊มมาทุกคน
ตามเด็กปั๊มเลยบอก
ยังมีเอาพญเก่งนี่พญเก่งมาแล้วนี่
เออเออเออ
นี่นะคะรถ
อย่าจะฝากตัดสติก่อนมันเห็นเลยต่อ
รถค่ายก็มาแล้วนี
ดีแล้วเนาะ
่ นี่พญเก่งขับรถมาแล้วจ้าเออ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  เกิดอะไรขึ้นคะ สวยเชิด ชีเลิศชีเส
เห็นไหมิหลังตรงกับอันนั้นเลยยังไงก็หลังตรงกับเสาแดง
ร์ฟ
วันนี้วันนี้เข้ามาเบบี้
พญเก่งว่านี่แน่ มาพามันเห็ดอันนี้แน่
เอาจบขึ้น
บอเรามากแล้วเอากระจกขึ้นกูงง
ฝ้ามันขึ้นเฮ็ดจังไหน ขึ้นจากข้างนอกไม่ได้ขึ้นจากข้างใน
อิหยัง
ไรฝ่า
นี่ นี่
มันหมอกลงเด้มันก็เลยมีฝ้า
แต่มันก็หมอกลง
กับมันหมอกหน
พันเดียว
ก็กดไล่ฝ้านี่
า บอมันอยู่ข้างนอกมันไม่ได้อยู่ข้างใน
ข้างในว่าเป็นอย่าง
กดกดไล่ฝ้าเดี๋ยวมีอยู่บ่
ใช่
เห็นอยู่บ่
มันเศร้าอยู่แต่ว่าข้างนอกมันมาเรื่อยๆ
โอ้ ไล่ นี่ไล่ฝ้ามันอยู่ข้างหลัง
นี่อะไร
แม่นมันมันสิไล่แค่ข้างหลังเพราะว่าเส้นแถบอันนี้มันอยู่ข้างหลังไปเลยแถบไล่ฝ้า
โอเคสิลองเบิ่ง
อ๋อ
อ่าที่เก่งเลยว่ะแดงขับรถ
กระจกลงนิดหนึ่งให้อากาศเข้าทางนอก
ไปทางนี้ตี
เข้ามาจ้
นะ
โอเคขอน้ำกวนจะไปเถอะ
าว่าสั่นเพิ่นบอก
ทางพุทธเปิดบักกะตามันนอนอยู่
มากายพามาป้า
ท่านเด เขาเซเว่นอยู่
อีพออีเม